มีคนถามว่าปีใหม่นี้คนเชียงใหม่ไปไหนกัน
ในบ้าน
ไม่ได้ไปไหนนะจ๊ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ วันนี้ป๊าป๊าทำอะไรให้กินคะ
ทงคัตสึ
โอ้
แบบอย่างหนานะคะ
บิ๊กบึ้มเลยทุกคน
อย่าง
เนี่ยแหละเนาะบ้านคนจีนชอบทำกับข้าวกินกัน นี่ทุกคนเดี๋ยววันนี้บ้านเราจะกินอันนี้กัน ใหญ่มาก อุตส่าห์ขนมาจากเซี่ยงไฮ้ทุกคน แล้วไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ ของฉลองปีใหม่ชัดๆ โอ้โห แล้วยิ่งบ้านเราคนเยอะนะ น่าจะกินกันไม่หมดแหละ ต้อง2อัน ทุกคน ล่าสุดพี่เพชรซื้อมา โคตรใหญ่ แต่แต่แต่ แต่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 กินหมดยังไงก่อน3ถังไม่หมดหรอก ถือสิคะ
ซดซุปบอมซดซุปมาไหม
นี่ต้มน้ำเป็นหม้อเลยนะ ไม่ใช่หม้อใหญ่ต้มน้ำเนี่ยหม้อยักษ์ยักษ์
จะบอกให้นี่นะมัน
ใหญ่มากกงอุตส่าห์ขนมาจากเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม
ใช่
ไหตี้เหลา ไหตี้เหลา
หมดเถอะ
ไหตี้เหลา
แค่นี้พี่นึกไม่ออก
ตรงนี้คือปาปากำลังทอด
นี่เสร็จแล้วค่ะ
ทงคัตสึนะคะโอ้โหทงคัตสึอันยักษ์ยักษ์โอ้
อันยักษ์ยักษ์
โอ้
แบบหนาหนา
เริ่มสงสัยแล้วว่าบ้านเราเลี้ยงกันกี่คน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเรียนคณิตด้วยสิเราเป็นแก๊งคณิตด้วยกัน
ถ้ามันตื่นหมดเวลาแล้ว
รับลูกได้หรือเปล่าเถอะ
รับได้แต่บินไปไหนไม่รู้
<laughs> แต่ว่าโคตรน่ารักโคตรใหญ่ น่ารักไหม
มันดูไม่เห็นมันดูเป็นกล่องนะ กล่องนะแบบเอียงมาด้านหน้าหน่อยก็ได้
ใหญ่เท่าครึ่งหนึ่งของเจ๊แจนพอดีอ่ะทุกคน โอเคค่ะ
ปิดเขาก็รู้ต้องปิดหลายๆตัวต้องปิดหลายๆตัวจะได้แบบเขาจะไม่รู้ว่าปิดทีนี้นี่ก็เป็นรูปหัวใจแบบนี้ก็ได้
ว้าว
ออกมา สติ๊กเกอร์แบบหัวใจ
ไข่ที่เหลา
ไหตี้เหลาด้วยทุกคนดูดิไหตี้เหลา
ตัวไว้ตรงนี้ได้แบบเนียนๆไง
ว้าว เป็นหม้อไฟแบบนี้ โอ้
เขาบอกให้แกะ
สำหรับกินกี่คนวะเนี่ยโคตรเยอะเลย
4 ถึง 6ค่ะ
เยอะมาก
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยๆมีไม่หลายชั้น
โอ้
นี่พอเปิดออกมาข้างในก็ตะลึงอยู่นะทุกคนว่าคนจีนเขากินหม้อใหญ่หม้อยักษ์กันแบบนี้เลยหรอที่ไทยน่าจะมีบ้างเนาะ นะตอนนี้ก็คือความหวังอยู่ที่พี่เพชรนะทุกคนพี่เพชรกำลังอ่านอยู่ว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง อันล่างนี่ก็จะเป็นหม้อร้อนเนาะสำหรับเอาใส่ตัวที่ทำความร้อนอะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะซองกันก่อน อันนี้รู้สึกว่าเขาจะให้มาอย่างละ2อันนะ เราก็แกะแบ่งฝั่งอย่างละหนึ่งหนึ่งเลยทุกคน ปกติเราก็จะใส่พริกทั้งสองฝั่งเลยนะ บังเอิญว่าพี่เต็มอะไม่กินเผ็ดทุกคน รอบนี้เราก็เลยจะใส่เผ็ดฝั่งหนึ่งแล้วก็ไม่เผ็ดฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่เต็มจะได้กินกับเราได้ด้วย แล้วที่สังเกตแล้วมันเจ๋งอีกหนึ่งอย่างก็คือของไฮตี้เหลานะทุกคนเขาสามารถใส่เนื้อสัตว์ใส่ผักลงมาคือมันเป็นชิ้นเป็นอันเลยอะนี่ก็ไม่คิดว่าจีนเขาจะทำถึงทำจึ้งขนาดนี้เลยนะ แล้วก็มันมีเส้นหลายตัวด้วย ขั้นตอนนี้ก็วุ่นวายกันนิดนึง เพราะว่าลืมไปว่าพี่เต็มไม่กินเผ็ดก็เลยพยายามตักใส่อีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วด้วยความที่ว่าเจ๊กลัวมันไม่ร้อนใช่ปะเจ๊ก็เลยใส่น้ำร้อนลงไปจ้า เผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวมันไม่สุก แล้วอันนี้คือตลกมากทุกคนใส่น้ำร้อนแล้วเราก็ลืมแกะถุงร้อนข้างล่าง ก็เลยต้องเอาออกมาแกะกันก่อน จริงๆแล้วเราจะบอกว่าถุงร้อนอันเนี้ยไม่สามารถขึ้นเครื่องบินได้นะทุกคน แต่บังเอิญตอนเขาตรวจอะแล้วมันไม่เจอเนาะก็เลยขึ้นได้ ซึ่งไฮตี้เหลาอันเล็กของมาม่าก็คือโดนแกะออกนะทุกคน แล้วระหว่างแกะถุงร้อนเจก็คือเติมน้ำเรื่อยๆเลยจ้า พอเราแกะถุงร้อนเสร็จใช่ปะ นี่เดี๋ยวพี่เพชรก็จะเอาไปใส่น้ำทุกคน มันจะมีระดับให้นะ เราก็ใส่ตามที่เขาบอกเลย จริงๆแล้วอันเนี้ยเราต้องรีบใส่นะทุกคน ตอนนี้ก็คือไม่รู้ไงว่ามันจะร้อนไว ก็คือมัวแต่เขี่ยเล่นกันอยู่ว่ามันจะร้อนไม่ร้อนอะไรงี้ แล้วพอปฏิกิริยาเคมีทำปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคนมันร้อนไวมาก อันนี้ควันออกแล้วคือทุกคนตกใจนะ พี่เพชรก็ค่อยๆหยิบใส่เนาะ จะบอกว่ามันร้อนมากทุกคนดูดิเขาเต้นหยงๆแล้วเนี่ย พอเอาใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปิดฝานะทุกคน ตอนนี้ก็คือรอประมาณ 5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กินไหตี้เหลากันแล้ว ระหว่างรอทุกคนก็ดูตื่นเต้นกันใหญ่ว่าจะน่ากินไหม
ร้อนกรุ๊ป
โอ้โห ทุกคนคือร้อนจริงจังร้อนควันออกแบบ ยังไงก็ต้องร้อนแล้วแหละ โห ดูดิ วันนี้ป๊าป๊าเปิดเหล้า18 ปีจ้า ว้าว
เอาเปิด18เหรอ
ใช
เอา18ก่อน่ได้ จับค่ะจับ
ว้าว
มันจะเป็น sherry oak ขวดหนึ่งกับ oak cask มันย้ายถ้วยมันย้ายขวด
อ่า
เปลี่ยนเป็นขวดที่หลังใช่
ว้าว
มันจะเปลี่ยนมันจะหมักถังหนึ่งก่อนแล้วเปลี่ยนเป็นอีกถังหนึ่งสีจะคล้ายๆกัน
อ่า
ดีทั้งคู่ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่
แต่
เอาแล้วทุกคนกำลังจะเปิดแล้ว
อันที่เราเอามาเป็นนั้นอ่ะจะเป็นหมูเป็นชิ้นชิ้นเลย
ว้าว
ว้าวเอามาค่ะเปิดหงายมาเลยเปิดหงายมาเลยค่ะ
ว้าว ว้าว
กลิ่นหม่าล่านี่คือหอมคลุ้งก็คือรู้เลยว่าไฮตี้เหลาอ่ะทุกคนใดๆก็คือน่ากินมาก อันนี้ก็คือสุกเลยนะทุกคนไม่มีอะไรดิบจ้ะ นี่แอบเสียดายเนาะที่เขาไม่ทำขายในไทยอ่ะ คือดูแซ่บน่ากินมากทุกคนใดๆก็คือทุกคนต่างจ้วงกันแล้วจ้า หม้อไฟอย่างใหญ่ อันนี้คือขายดีในจีนช่วงปีใหม่เลยนะ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกัน
เดี๋ยวครับไปนี่มา เจ ไม่เห็นเลยอ่ะ
อร่อยนะไม่ได้เผ็ดมาก
เฮ้ยไม่กันไม่มันกำลังดีพี่ว่า
อร่อยค่ะไม่ได้เผ็ดมาก
นะครับอ๋อ
คาดว่านี้มาม่าจะไม่พอนะคะก็เลย ต้องเพิ่ม แต่เป็นไหตี้เหลาเหมือนกันนะ
แล้วอันนี้ก็คือเป็นไหตี้เหลาที่ขนมาจากจีนเหมือนกันทุกคน แต่โดนเอาถุงร้อนออกก็เลยต้องมาต้มใส่หม้อแบบนี้นะ แล้วนี่เราก็แปลกใจนะว่าทำไมไอ้หม้อใหญ่อะอันนั้นไม่โดนสงสัยไม่มีใครเอาออกนอกประเทศทุกคน อันเนี้ยเขาน่าจะเอาออกนอกประเทศกันบ่อย แต่ไหตี้เหลาคือทำถึงทุกแบบเลยนะ ก็คือแบบเครื่องแน่นๆ เส้นจุกๆทุกอันเลย หน้าตาที่ได้ก็คือเหมือนไปกินที่ร้านเดะเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะลองเปิดนิชินยักษ์ของไทยกัน
อายา
หนึ่งสอง เฮ้ย
เฮ้ยโอ
โอ้ ไม่มีอะไรเอาไม่ถ่ายรูปกระเป๋าผ้า
อ่ะ อ๋อแล้วก็มีสี่ขวด
ไม่มีอะไรบอกแล้ว
โอ้ยมีแค่นี้โอ้ย
ของน่ารักน่ารักกรุบ
อ่า
เอามา
อ่า
เอาของไว้นะว่ายายจะได้ใส่ของ
มีแค่ 8 ออนจ้ะโอ้ย
เอาไว้สวยๆ
เพ เออไว้ถ่ายรูปได้อยู่ โอเคอ่ะ
stand up นะยัดยี
ยัด
ยี่สาม
ซ้ำ stand up เร็วเร็ว
แต่ ขึ้นมาเร็วเปิดมาเอง
เออ
เอาอีก
เยี่ยม
เอาอีกเหรอ เอาใหม่ยัด
<laughs> ไงล่ะ
ยีซ้ำขึ้น
จะต้มยังคันบอกไม่ต้มเส้น
เย
เฮ้
้
ย
เนี่ยแหละทุกคนสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดก็คือเอาไว้ให้หลานเล่นจ้า แล้วหลานก็ชอบด้วยนะ
หนึ่งสองสาม สวัสดีปีใหม่ค่ะ